เฮ้ยผงมาม่านี่ว่า ทุกคน ผงมาม่ามาอยู่ข้างในเนี้ยทุกคน เมื่อกี้ผมไม่เห็นนะครับทุกคน คือผมไม่เห็นจริงนะว่าผงมาม่ามาอยู่ข้างในเนี้ยทุกคนเมื่อกี้ เดี๋ยวนะผมรีบเอาออกกันนะครับทุกคน เมื่อกี้ไม่เห็นจริงว่ะทุกคน นี่ครับซ่อมผมนะครับผมจะตัก ไอ้ไม่ใช่ผงมาม่าดิมันเป็นไอ้เนี่ยเป็นผงสาหร่ายนะทุกคนเป็นสาหร่ายกับงานะ ผมจะตักออกนะครับทุกคน ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนอยู่ในรายการ CookAHHHH เป็นรายการใหม่ของผมเองนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับทุกคน นี่นะครับเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับกับชีสนะครับ ผมก็จะทำมาม่าเผ็ดเกาหลีชีสยืดนะครับทุกคน ก็ไปดูกันเลยนะครับทุกคน มา ขั้นตอนแรกที่ผมจะทำนะครับผมก็คือการ รินน้ำใส่ หม้อนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นน้ำที่ผมจะรินใส่นะ นี่ทุกคน น้ำสะอาดนะครับทุกคนอย่าดราม่านะครับทุกคนน้ำสะอาดนะครับทุกคน กินได้นะครับทุกคน ผมก็จะรินไม่เยอะนะครับทุกคน นี่นะครับน้ำประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วผมก็จะเอาไปต้มนะครับทุกคน ผมก็จะต้มน้ำให้มันเดือดนะครับทุกคนนี่ ก็ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับทุกคนเดือดแบบเดือดสุดๆเลยนะครับทุกคน เดือดแบบเดือดมากเลยครับทุกคนโอ้ไอขึ้นกล้องเลยนะครับทุกคน ผมก็จะ วางกล้องนะครับทุกคนแล้วก็ผมก็จะเอามาม่าใส่ลงไปนะครับทุกคน นะครับ นี่ก็คือมาม่าเกาหลีนะทุกคน ก็จะแกะมาม่านะทุกคน ผมก็จะใส่มาม่าลงไปนะครับทุกคน ไม่ร้อนนะ น้ำน่าจะเดือดจริงครับทุกคนร้อนแบบร้อนมากทุกคน ทุกคนครับ มาม่าปลอมครับทุกคน ไม่มีผงสาหร่ายไหมครับทุกคน ทำไมมันไม่มีผงสาหร่ายวะทุกคน มันต้องมีผงสาหร่ายไม ใช่เหรอวะมาม่าเกาหลีอ่ะ คน ผมโดนหลอกครับทุกคน นะครับไม่เป็นไรครับทุกคน เราก็จะทิ้งขยะนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะรอมาม่าสุกกันนะครับทุกคนไป เฮ้ยผงมาม่านี่ว่า ทุกคน ผงมาม่ามาอยู่ข้างในเนี้ยทุกคน เมื่อกี้ผมไม่เห็นนะครับทุกคน คือผมไม่เห็นจริงนะว่าผงมาม่ามาอยู่ข้างในเนี้ยทุกคนเมื่อกี้ เดี๋ยวนะผมรีบมาออกกันนะครับทุกคน เมื่อกี้ไม่เห็นจริงว่ะทุกคน นี่ครับซ่อมผมนะครับผมจะตัก ไอ้ไม่ใช่ผงมาม่าดิมันเป็นไอ้เนี่ยเป็นผงสาหร่ายนะทุกคนเป็นสาหร่ายกับงานะ ผมจะตักออกนะครับทุกคน ทุกคนครับผมเจอซองเกาหลีครับทุกคน มันอยู่ในมาม่าครับทุกคน เนี่ยมันอยู่ในมาม่าครับทุกคน นี่เจอแล้วครับทุกคน ตอนแรกก็นึกว่ามันไม่มีนะทุกคนที่จริงมันมีนะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้เทน้ำออกมาแล้วนะครับนี่ครับ น้ำจากมาม่าผมก็เทหมดแล้วนะครับแล้วก็ผมก็จะใส่เครื่องปรุงนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น สาหร่ายกับงานะทุกคน ที่เมื่อกี้ ผมไม่ได้มองนะครับแล้วก็หล่นลงไปใน หม้อที่มีมาม่าเดือดๆปุดๆๆๆอยู่นะครับทุกคน นี่ครับ ผมก็ใส่แล้วทุกคน แล้วก็ผมก็จะใส่นี่นะครับเป็นซอสเผ็ดนะครับทุกคน ซอสเผ็ดที่สุดในโลกนะครับทุกคน ก็จะใส่นะครับทุกคนมา นี่ครับผมจะตัดโชว์เลยนะนี่ เสร็จปุ๊บผมก็จะใส่ลงไปข้างในทุกคน พอใส่เสร็จปุ๊บ ผมก็จะใช้ ส้อมนี่นะครับทำการคนมันนะครับทุกคน ให้ซอสเนี่ยมันคลุกกับมาม่าแล้วก็ให้มันสีมันแดงขึ้นนะครับทุกคน นี่ มันก็จะคลุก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  แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับทุกคนมันก็น่าจะแดงขึ้นแล้วนะ แล้วเสร็จปุ๊บผมเนี่ย ก็จะเอา มาม่าเนี่ยครับ ใส่จานนะครับทุกคน คือจานที่ผมเตรียมมานะ เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับหม้อก็ไม่ใช้ แล้วเสร็จปุ๊บผมเนี่ย นี่ครับมาม่าก็ได้แล้วนะแล้วผมก็จะใส่ชีสนะครับมอสซาเรลล่าชีสนะทุกคน นี่ครับชีสหนึ่งแผ่น เพิ่มอีกแผ่นหนึ่ง นี่นะครับทุกคนแล้วผมก็ได้ใส่ชีสในมาม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนแล้วผมก็จะเอาไปเวฟนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เวฟเสร็จเลยนะครับทุกคน และนี่นะครับก็คือมาม่าชีสของผมนะครับนี่ ผมก็ได้ทำการเอาชีสมาใส่แล้วก็เอาไปเวฟนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ ผมก็จะใส่ไส้กรอกเพิ่มด้วยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนเป็นไส้กรอกที่ผมซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับทุกคน ผมก็จะเอาไปเวฟนะครับแล้วก็มาใส่กับ มาม่านะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ ผมเวฟไส้กรอกเสร็จแล้วใส่กับมาม่าเลยนะทุกคนไป ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ กับเมนูมาม่าชีสยืดไส้กรอกนะครับทุกคนนี่ แล้วไส้กรอกเมื่อกี้ใช่ไหมที่ทุกคนเห็นอ่ะมันมีสี่ชิ้นใช่ไหมครับผมทำหล่นไปสองทุกคน มันก็เลยเหลือแค่สองชิ้นนะครับทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับกับมาม่าของผมนะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง The ปี ซี เอส กันด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย